ก็วิธีไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก สองหน้าจอนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมีโปรแกรม อ่า Messenger ก่อนนะครับ โปรแกรมนี้นะฮะ อ่า ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า พอหลังจากนั้นคลิกเข้าไปในโปรแกรมนะฮะ คลิกเข้าไปในแอป แล้วก็เลือกเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราต้องการจะไลฟ์นะครับ อ่า เราก็กดเข้าไป สมมติว่าเราจะ คุยกับ ไอ้หมอนี่นะฮะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า สี่จุด อ่า คลิกเข้าไปเลยฮะ เสร็จแล้วก็เลือก สร้างห้องนะครับ อ่า คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า แล้วก็ทำการกด สร้างห้องนะครับ อ่า เสร็จแล้วครับ คราวนี้ อ่า เราก็จะ ให้เพื่อนของเรานะครับ เข้าห้องเพื่อไปคุยกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไลฟ์นะครับ อ่า เราก็กด ที่ อ่า เข้าร่วมนะครับ อันไหนก็ได้นะครับ อันนี้หรืออันนี้ก็ได้นะฮะ อ่า กดไป มาคุยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนของเราก่อนนะครับ มาหรือยัง อ่า ถ้าเกิดเพื่อนของเรา อ่า พร้อมแล้วก็เข้ามาดูในห้องเลยครับ อ่า ตอนนี้เพื่อนของเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็คราวนี้เดี๋ยวเรา จะมาไลฟ์กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า วิธีไลฟ์สองจอขึ้นไปทำยังไงนะครับ เราก็ปัดข้างล่างขึ้นมานะครับ อ่า คราวนี้เราก็จะเจอคำว่าเผยแพร่ภาพสดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่ฮะ ตามลูกศรเลยครับ เราก็ทำการกดเข้าไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ทำตามขั้นตอนตามที่หน้าจอบอกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนั้นครับผม